สหกรณ์ในพื้นที่คทช.จังหวัดกาฬสินธุ์ สหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วย จำกัด เป็นสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นภายใต้โครงการของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำที่ดินที่ได้มาไปบริหารจัดการภายใต้รูปแบบสหกรณ์การเกษตร โดยให้สมาชิกใช้ประโยชน์ตามกฎหมายของสปก.และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สหกรณ์จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2558 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 72 ราย สมาชิกของสหกรณ์ประกอบอาชีพในพื้นที่ได้แก่ เลี้ยงวัว เลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงไก่เนื้อ ไก่พันธุ์ไข่ ปลาดุก หอย กบ มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อผลิตรังไหมและเส้นไหม สบู่รังไหมขาย ปลูกมะม่วง ลำไย มะขามยักษ์ ผักบุ้ง ผักคะน้า ขึ้นฉ่าย ต้นหอม เพาะเห็ด ปลูกไผ่ ข่า ตะไคร้ ฟ้าทะลายโจร มันเทศญี่ปุ่น มีการเพาะพันธุ์ไม้ป่า กระท่อม เพื่อจำหน่าย และยังมีการจัดทำน้ำเชื้อเห็ดป่าเพื่อจำหน่าย และปุ๋ยหมัก ปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคีเครือข่าย เข้าร่วมบูรณาการ โดยมีการนำภูมิปัญญาและนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้เพื่อความยั่งยืนสืบไป
เริ่มใหม่ อีกกี่ครั้งก็ยังไม่สาย ถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตาย ก็ต้องสู้ไป ชะตา กำหนดเองไม่รอใครใคร รู้ต้องมีสักวัน ไม่หันหลังกลับไป ง่ายง่าย เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี สู้ร้อยทีต้องมีสักหน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิตแม่มันช่างหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เทยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนเทอยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เหนื่อยเพียงใด วันนี้ยังมีความหวัง